หนึ่งร้อย วันแรกของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะอาจารย์ นโยบายสำคัญสำคัญไหนบ้างคะที่รัฐบาลทรัมป์คาดว่าจะทำในช่วงเวลานี้
ผมคิดว่านโยบายที่สำคัญเนี่ย ก็คือเอาเอาที่มันจะมีผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐก่อนนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นนโยบายที่
อาจารย์
ต้องได้คะแนนนิยมอะนะฮะ
อืม
ได้ได้ความเชื่อมั่นก็คือการ การที่อาจจะมีการยืดเวลาในการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยมันจะหมดอายุปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็มี แนวโน้มที่จะยืดออกไปอีกสิบปี ซึ่งยาวนานมากนะฮะ
อืม
ลดภาษีเงินได้บุคคลเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบวกต่อเศรษฐกิจของสหรัฐจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐขยายตัว มากขึ้นดีขึ้น แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาระทางการคลัง และหนี้สาธารณะของ เอ่อ ของรัฐบาลสหรัฐเพิ่มสูงขึ้น
อืม
อย่างอย่าง ในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการขยับขยับเพดานหนี้อีก ฉะนั้นการลดภาษีเงินได้บุคคลเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลสูญเสียรายได้ แต่ว่าถ้าเกิดลด ภาษีเงินได้แล้วมันทำให้เศรษฐกิจขยายตัวมากขึ้น มันก็อาจจะทำให้ หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี หรือภาระหนี้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ไม่เพิ่มขึ้นไปมาก นะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองนี่คือ คือนโยบายลดภาษีเงินได้นิติบุคคล นะจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่านโยบายอันเนี้ย มีโอกาส ที่จะไม่สามารถทำตามที่หาเสียงได้ทั้งหมด เพราะว่ามันอาจจะ มีการไม่เห็นด้วยใน ในรัฐสภา
ค่ะ
แม้ว่าพรรครีพับลิกันเนี่ยจะคุมเสียงข้างมากก็ตาม นะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองก็มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงนะฮะ คือไปลดภาษีให้ ให้ธุรกิจใหญ่ๆมากๆเนี่ย มันก็อาจจะต้องตอบคำถามอะไรเยอะพอสมควร แล้วก็อย่างที่ได้เรียนคุณกมลชนกและท่านผู้ฟังไปก็คือสหรัฐก็มี มีปัญหาเรื่อง เอ่อการขาดดุลทางการคลังขาดดุลงบประมาณเยอะอยู่แล้วมีหนี้สาธารณะเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าทำได้ตามที่พูดเนี่ยนะฮะ ตลาดหุ้นสหรัฐจะบูมเลยจะพุ่งเลย เพราะว่ามันอยู่ดีๆเนี่ย พวก บริษัท ใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย จะได้กำไรขึ้นมาทีเดียวเลย ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ดีอยู่ดีๆเสียภาษีลดลง หกเปอร์เซ็นต์ มันก็หมายถึงกำไรที่เพิ่มขึ้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้การที่มัน ได้กำไรแบบนี้เนี่ย มันก็ ช่วยเหมือนคล้ายๆช่วยประคับประคองอ่ะ ไม่ให้ฟองสบู่เนี่ยมันแตกเร็วๆนี้ มันก็คือราคาหุ้นมันก็จะขึ้นต่อไปได้ถูกไหม
ค่ะ
แต่โอกาสของฟองสบู่ตลาดหุ้นสหรัฐแตกเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้เพราะตอนนี้ราคาถ้าเราไปดู พี อี ratio เนี่ยของ หุ้นหลายตัวของหลายธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ขึ้นไปแพงเกินไปอ่ะ แล้วอันนี้ถ้าเราสังเกตความเคลื่อนไหวของ กองทุนที่อยู่ภายใต้การดูแลของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดว่าเขาถือเงินสดมากขึ้นถูกไหมฮะ
อืมค่ะอาจารย์
แสดงว่าเขาคาดการณ์อยู่แล้วว่ามันอาจจะมีวิกฤตฟองสบู่แตก ได้นะ แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดเร็วๆนี้ภายในเดือนสองเดือนนี้ หรือภายในหกเดือนอะไรเงี้ยมันอาจจะ ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าตอนที่ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยพยายามปรับพอร์ต ก่อนวิกฤตปี สองพันแปด เนี่ย ก็ใช้เวลาปีกว่าๆนะคือเขามองล่วงหน้าประมาณปีกว่าๆมันมันไม่ได้ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นทันที อันนี้อันนี้เรื่องนโยบายภาษีในประเทศนะ
ค่ะอาจารย์ อืม
ทีนี้ส่วนภาษีที่เราจะต้องให้ความสนใจมากๆเลยก็คือ ภาษีนำเข้า ภาษีกำแพงภาษีที่ สหรัฐเนี่ยจะกีดกันประเทศคู่ค้าบางส่วน โดยเฉพาะจีน รวมทั้งประเทศอื่นๆที่ ได้ดุลการค้ากับสหรัฐเยอะๆซึ่งอันนี้ก็หมายรวมถึงไทยด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์
อันนี้มันจะกระทบต่อระบบการค้าโลกและเศรษฐกิจโลก คือตอนหาเสียงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะปรับขึ้นภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ across the board
อืม
คือคือเก็บทั้งหมดเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการสินค้า ซึ่งผมก็มองว่าอันนั้นเป็นวาทะทางการเมืองมากกว่า
อืมค่ะ
วาทะเพื่อที่จะให้ได้คะแนนนิยมให้ปลุกกระแสชาตินิยม เพื่อเอาใจ กลุ่ม แรงงานหรือกลุ่มธุรกิจบางส่วน ที่ที่ได้รับผลกระทบจากสินค้าจากจีน แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์จากการนำเข้าสินค้าจีนราคาถูกนะ ก็เลยทำให้ค่าครองชีพมันไม่ได้สูงมาก
ค่ะ
นะฮะ ทีนี้มันมีรายงานล่าสุดตอนนี้ใน ในสื่อ สื่อหลายสื่อเลยนะฮะ โดยเฉพาะ Washington Post เนี่ย เขาก็บอกว่าทีมงานของทรัมป์เนี่ย กำลังหารือเกี่ยวกับการเก็บภาษี ที่ไม่ใช่แบบครอบคลุมทุกสินค้านำเข้า
อืม
คือคือเดิมเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยพูดถึง universal tariff คือเก็บภาษี
ค่ะ
across the board เลยทุกสินค้านำเข้า แต่ตอนนี้มันมี ความเป็นไปได้มากขึ้นว่าเขาจะทำ เหมือนกับรัฐบาลโจไบเดนนั่นแหละ
อืม
ก็คือเก็บภาษีแบบเจาะจงกลุ่มสินค้า ซึ่งอันนี้ในในเชิงเชิงนโยบายยุทธศาสตร์การค้าเนี่ยเป็นวิธีที่ดีกว่านะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันมันไม่ใช่ว่าทุกสินค้า ที่มันจะต้องตั้งกำแพงภาษีถูกไหม
ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าถ้าไปตั้งกำแพงภาษีโดยทั่วไปเลยเนี่ย
อืม
เออมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบเรื่องเงินเฟ้อเรื่องค่าครองชีพที่มันอาจจะสูงขึ้นนะ
อืม
เพราะสินค้าบางอย่างมันก็ไม่ค่อยมีการผลิตในในสหรัฐแล้วหรือสหรัฐผลิตได้แพงกว่า
อืม
ก็นำเข้าก็ดีกว่าก็ถูกกว่า ถูกไหมแต่สินค้าบางตัวที่ต้องการปกป้องการจ้างงานภายใน ปกป้องอุตสาหกรรมภายในเงี้ยอันนั้นอาจจะต้องมี เชิงกลยุทธ์ในการ มีภาษีเฉพาะกลุ่มสินค้าเหล่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง ก็มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นที่ที่จะเก็บเฉพาะเจาะจงกลุ่มสินค้า
อืม กลุ่มสินค้าไหนบ้างคะอาจารย์ที่ที่คาดว่าจะต้องเก็บเป็นเฉพาะเจาะจง
ก็เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศ เพราะว่ามันจะมันจะตอบโจทย์ประเด็นประเด็นเรื่อง
อืม
ที่บอกว่าจีนเนี่ย
อืม
มีเป็นเป็น มี ประเด็นทางด้านความมั่นคงกับสหรัฐถูกไหม
อืม
สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศทั้งหมด รวมทั้งพวกอุตสาหกรรมเหล็กอลูมิเนียม ซึ่งเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ยุคแรกเนี่ยเขาก็ขึ้นภาษีอยู่แล้ว นะ
อืม
ซึ่งมันก็ เป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมเหล็กและอลูมิเนียมภายในประเทศ ซึ่งก็เป็นฐานสนับสนุนเขาอยู่ ในหลายรัฐถูกไหมฮะแต่ว่ามันก็ไปสร้างต้นทุนให้กับอุตสาหกรรมอื่นนะ
ค่ะ
เพราะว่าเหล็กกับอลูมิเนียมมันก็เป็นองค์ประกอบของการผลิตสินค้าหลายประเภทอ่ะใช่ไหมฮะ พอคุณคุณไปขึ้นกำแพงภาษีปุ๊บ มันก็แพงขึ้นน่ะมันก็ต้องใช้เหล็กในประเทศอุตสาหกรรมอลูมิเนียมภายในประเทศอย่างเดียว ซึ่งทำให้ อุตสาหกรรมอื่นไม่มีทางเลือกมากเท่าที่ควร <coughs> นอกจากนี้ก็จะมีพวกวัสดุทางการแพทย์พวก การผลิตพลังงาน เช่นแบตเตอรี่แร่หายากแผงโซลาร์เซลล์
อ๋อ
นะฮะ <coughs> การตั้งกำแพงภาษีอันเนี้ย มันก็จะอ้างเรื่อง เอ่อต้องการดูแลปกป้องการผลิตภายใน เรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะอ้างเรื่องนี้ได้
อืม
คิดว่ามันก็คงจะผ่านสภาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเนื่องจากว่า ริพับลิกันก็คุมเสียงข้างมากอยู่แล้ว
ค่ะอืม
แล้วก็เดิมเนี่ยทรัมป์เนี่ยเขาเคยเสนอเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเม็กซิโก แล้วก็จะเก็บแคนาดาเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะอาจารย์
เพราะว่าเขาเห็นบรรษัทข้ามชาติของจีนเนี่ย เข้าไปลงทุนในเม็กซิโกไง
อืม
เข้าไปลงทุนในเม็กซิโกแล้วก็ใช้ โควต้าใช้สิทธิ์ของเม็กซิโกในการนำเข้าสหรัฐไง เขาก็เลยจะเก็บ เก็บ ภาษีจากเม็กซิโก นะ คือมันจะทำให้ระบบการค้าแล้วก็ห่วงโซ่อุปทานของโลกเนี่ยมันซับซ้อนขึ้น แล้วมันจะแยกส่วนมากขึ้น
อืม
ฉะนั้นถ้าไทยเนี่ย ในฐานะที่เป็นประเทศ ที่มีระดับการเปิดเปิดประเทศค่อนข้างสูงนะ
ค่ะ
ไทยเนี่ยมีระดับการเปิดประเทศค่อนข้างสูงเพราะเราพึ่งพาการการส่งออกเยอะ พึ่งพาการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเยอะ เราก็ต้องวางวางสถานะทางยุทธศาสตร์ให้ดี ว่าเราจะวางตัวยังไงภายใต้ สงครามทางการค้าระหว่างยักษ์ใหญ่สองประเทศนี้ เพราะว่าแน่นอนที่สุดห่วงโซ่อุปทาน ระบบการผลิตของโลกมันจะไม่เหมือนเดิมเลย มันจะแยกส่วนมากขึ้น เราก็ต้องต้อง ต้องเอ่อ คิด
ต้อง
ให้ดีไปทำไปทำการ ศึกษาวิจัยให้ดีแล้วก็วางวางสถานะให้มันถูกต้อง แล้วเราก็จะได้มีนโยบายที่ถูกต้องครับ
อาจารย์คะขยายความหน่อยค่ะว่าสถานะที่ถูกต้องเราควรจะเป็นสถานะแบบไหน
สถานะที่ถูกต้องก็คือเราก็อย่าไป take side
อืมค่ะ
นะอย่าไปอย่าไป คือยึดยึดผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนคนไทยเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วเป็นอิสระแต่เป็นอิสระอย่างมียุทธศาสตร์ ไม่ใช่อิสระไปเรื่อย คืออิสระอย่างมียุทธศาสตร์นี่มันต่างนะต่างจากอิสระไปเรื่อยโดยไม่มีไม่มีการคิดไม่มีการวางแผนเขาเรียกว่า
ค่ะค่ะ
strategic independent นะ
อืม ณเวลานี้เราเป็นแบบนั้นไหมคะอาจารย์
เวลานี้เราเป็นแบบนั้นไหม เราก็เป็นระดับหนึ่งนะแต่ว่าในช่วงที่เรามีระบบการเมืองเป็นระบอบรัฐประหารเนี่ย
อืม
ทางชาติตะวันตกเขาไม่ค่อยคบกับเรา เท่าไหร่นักถูกไหมฮะ การทำเปิดเสรีทางการค้าอะไรโดยเฉพาะกับ
ค่ะอาจารย์
อี ยู ก็ทำไม่ได้ คือ เราก็จะเหมือนคล้ายๆเอียงเข้าจีนเยอะหน่อย
อื
เพราะว่าตะวันตกไม่คบกับเราบางเรื่องถูกไหมเพราะว่าเขาเขามีกฎหมายที่จะต่อต้านการรัฐประหารอยู่แล้ว
อืมค่ะอาจารย์
ทีนี้พอมาเป็นรัฐบาลเลือกตั้งผสมผสมเนี่ยแบบแบบกึ่งกึ่งเนี่ยนะมันก็ไม่ได้ประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตรงนี้มันก็ผ่อนคลายลง ฉะนั้นเราก็ต้องเดินเกมของการถ่วงดุลของ
อืม
มหาอำนาจตะวันตกกับจีนให้ดีมหาอำนาจในในเอเชียเนี่ย แล้วก็ถ่วงดุลกับรัสเซียด้วยตอนนี้เราก็เข้าบริกอยู่เนี่ยนะ
อืม ค่ะอาจารย์
เข้าไปร่วมกับบริกอยู่แต่ว่าทีนี้พอเราร่วมเข้าบริกเนี่ยทรัมป์เขาก็ ประกาศเป็นการทั่วไปเลยบอกว่าใครเนี่ยไป ไปร่วมกับตรงนี้เนี่ยสหรัฐก็อาจจะมีมาตรการเศรษฐกิจบางอย่าง หรือแม้กระทั่งถ้าบริกจะใช้อะไรนะเงินสกุล
อืม
เงินสกุลของตัวเองพัฒนาเงินสกุลของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเก็บภาษีเท่าไหร่ร้อยเปอร์เซ็นต์มา
ใช่ค่ะอาจารย์
จากจากนั้นเขาก็พูดพูดไปแบบวาทะทางการเมืองอ่ะนะมันมันยังไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองก็พูดได้
อืม
แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เขาก็เป็นคนชอบใช้ พวกโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางทีบางทีมันมันตอบสนองทันทีเลยเนี่ยมันก็มีข้อดีนะคือเขาสื่อสารกับมวลชนทันที คือเขาลิงก์กับมวลชนทันทีถูกไหมฮะ
อืม
แต่ว่านโยบายหรือมาตรการบางอย่างมันต้องผ่านการกลั่นกรองก่อนนะ มันต้องผ่านทีมที่ปรึกษาถูกไหม
อืม ค่ะ
ผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบก็เหมือนล่าสุดเนี่ยที่มันมีรายงานใน Washington Post เนี่ยมันก็ชัดเจนไง ว่าถึงที่สุดแล้วคุณเก็บภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ across the board ไม่ได้ อันนี้มันมันมันกระทบหมด
อืม
สหรัฐก็จะมีผลกระทบรุนแรงด้วยถูกไหมฮะ ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า จะเก็บเจาะจงกลุ่มสินค้า แล้วอาจจะขึ้นขึ้นเฟสแรกเนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แสดงว่าผลกระทบของสงครามทางการค้าเนี่ยโดยเฉพาะกำแพงภาษีจากสหรัฐเนี่ยมันจะเบาลง ไอ้ที่วิตกกังวลอะไรกันไว้เนี่ยมันจะเบาลงเยอะ
อ่าดีเลย
นะแล้วถ้าขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจีนอาจจะไม่ตอบโต้ก็ได้ นะ
ก็จะอาจจะ
คืออาจอาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นเงื่อนไขของการ
เบาใจขึ้นบ้าง
มาเหมือนคล้ายๆขึ้นมาเพื่อเอามาเจรจากันก็ได้คือ
อืม
คืออเมริกาก็อาจจะต่อรองให้คุณคุณนำเข้าถั่วเหลืองนำเข้าสินค้าเกษตรจากเราเพิ่มขึ้นหน่อย
ค่ะ
เกษตรกรของเราจะได้ประโยชน์อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะไม่ขึ้นภาษีคุณเพิ่ม
อืม
คือมันเป็นมันเป็นระบบการค้าที่มันเป็น deal base มากขึ้น เป็นเป็นระบบการค้าที่มันใช้การเจรจาต่อรอง
ค่ะ
มากขึ้นมากมากกว่าการการใช้ระบบ rule base
อืม
จริงๆระบบ rule base เนี่ยมันดีกับระบบการค้าโลกและเศรษฐกิจโลกมากกว่านะ
อาจารย์
คือมันไม่ได้ดีกับประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันดีกับโลกโดยรวม
อธิบาย
คือถ้าใช้ระบบ rule base ตามองค์การการค้าโลกเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยว่าแม้แม้ระเบียบหรือกฎระเบียบทางการค้าเนี่ยที่มันเกิดจากองค์กรระหว่างประเทศอย่างองค์กรการค้าโลกเนี่ย มันก็มีอิทธิพลจากประเทศยักษ์ใหญ่อยู่ดี นะเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย
อืม
มันมันก็หลายมาตรฐานนะ <laughs> มันไม่ได้มีมาตรฐานเดียว
ค่ะ
ก็เหมือนในสังคมเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนมีอำนาจเป็นคนฐานะร่ำรวยมากเนี่ยเสียงคุณก็ดังใช่ไหม
อืมค่ะ
เมื่อไปเทียบกับ คนคนที่เป็นรปภคนที่ เป็นแม่บ้านหรือเป็นนักวิชาการเล็กๆอย่าง ผมเงี้ย หรือสื่อมวลชนที่แถวหน้าแบบคุณกมลชนกเงี้ย
อืม
คนที่มีเสียงดังมีอำนาจมีเงินมันก็ บางทีก็จะมีส่วนในการกำหนดมากกว่าแต่ว่าในเชิงอุดมคติเนี่ย สังคมที่ดีหรือระบบเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมันต้องอยู่บนฐานของความ เสมอภาคมากขึ้นถูกไหม
ค่ะ
ความเหลื่อมล้ำมากขึ้นคนทุกคนเท่ากันหมดอ่ะเหมือนกันหมดเป็นมนุษย์เหมือนกัน มันต้องอยู่บนบน ฐานความคิดแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันอุดมคติ
ค่ะ
อุดมคติซึ่งซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าการมีความคิดในเชิงอุดมคติเนี่ย มันจะทำไม่ได้เลยนะมันก็ทำได้เราเห็นตัวอย่างจากจิมมี่คาร์เตอร์อย่างเงี้ย
อืม
ประธานาธิบดีสหรัฐที่เพิ่งจะถึงแก่อสัญกรรมไปเนี่ยท่านก็เป็นผู้นำที่รักสันติภาพใช่ไหมเชิดชูต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน มนุษยธรรมถูกไหม ท่านท่านเสียชีวิตไปแล้วก็มีคนยกย่องในสิ่งที่ท่านทำใช่ไหม และใน <coughs> ใน ยุคที่ จิมมี่คาร์เตอร์เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ที่ก่อให้เกิดสงครามอะไรเลยในโลกใบนี้
อืม
ถูกไหมสงครามที่เกิดขึ้นก็เป็นสงครามที่พัวพันมาจากรัฐบาลในอดีต
ค่ะ
แล้วก็ เขาก็พยายามแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยด้วยแนวทางที่สันติที่สุด แม้ว่าคนจำนวนหนึ่งจะมองว่า ท่านเป็นผู้นำที่อ่อนแอ ในยุคที่มีอำนาจก็ตาม
อืม
แต่จริงในในความเห็นของผมแล้วก็ความเห็นของหลายคน ที่ที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง มนุษยธรรมเรื่องสันติภาพเนี่ยเนี่ยคือผู้นำที่เข้มแข็งจริง
ค่ะ
เข้มแข็งในการที่จะไม่ ไม่ทำอะไรที่จะ ตามกระแสแห่งอำนาจและกิเลสของตัวเอง ของผู้คนใช่ไหมทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่มันดีกับมนุษย์
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทรัมป์นี่จะตรงกันข้ามฮะทรัมป์จะเป็นผู้นำที่ตรงกันข้ามกับจิมมี่คาร์เตอร์ฉะนั้นเราก็
อาจารย์ อืม
เราก็จะจะไปคาดหวังทรัมป์ให้เหมือนจิมมี่คาร์เตอร์ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเราเราก็ต้องเตรียมเตรียมรับมือกับผู้นำแบบนี้ให้ดี นะครับ
ค่ะอาจารย์ยังมีนโยบายอื่นไหมคะอาจารย์นอกจากภาษีภายในประเทศแล้วก็ภาษีนำเข้า
ก็เรื่องเรื่อง การไม่สนับสนุนพลังงานสะอาดไงฮะ
อืมค่ะ
มันก็จะทำให้พลังงานสกปรก คือพลังงานที่เราใช้มาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยน้ำมันแก๊สธรรมชาติอะไรทั้งหลายที่เป็นพลังงานฟอสซิลเนี่ย ที่มันก่อให้เกิด ภาวะโลกร้อนเนี่ย มันก็จะได้รับการสนับสนุนต่อไป ไอ้ไอ้การลงทุนเพื่อ พลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดก็จะถูกชะลอไป ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการยกเลิกข้อกำหนดเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีก นะ แล้วอันหนึ่งที่สำคัญที่จะเป็นนโยบายที่ผมยังเป็นห่วงอยู่ ว่ามันจะนำมาสู่ปัญหาฟองสบู่เหมือนก่อนวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์ปี
อืมค่ะอาจารย์
สองพันแปด ไหม คือโดยโดยหลักเนี่ยทรัมป์กับทีมงานเนี่ยเขาเชื่อในเรื่อง การขับเคลื่อนด้วยกลไกตลาด แล้วก็รัฐ อย่ามายุ่งอย่ามีบทบาทมากถูกไหมฉะนั้นนโยบายหลายนโยบายของเขาเนี่ยก็จะเป็น deregulation คือการผ่อนคลายกฎระเบียบ และการผ่อนคลายกฎระเบียบอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการผ่อนคลายกฎระเบียบ
ค่ะ
ในธุรกิจภาคการเงินและการลงทุน
อืม
ครับ
อืม
แล้วเขาก็ตั้งใครอ่ะตั้ง อีลอน มัสก์ไปอยู่ กระทรวงที่ เกี่ยวข้องกับการ การทำยังไงให้ปฏิรูประบบราชการให้มันเล็กลงอ่ะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโดยตรงแต่มันก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจอยู่ดี
โหอาจารย์
ก็คือการที่เขาจะพยายามหาทางไล่คนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายออกนอกประเทศอ่ะ อันนี้ก็จะเกิดความปั่นป่วนพอสมควรนะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาในหลายเมืองในหลายอุตสาหกรรมเนี่ยอาศัยแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะแรงงานจากละตินอเมริกา
ค่ะ
ครับ
โหสองสิ่งนี้คือสิ่งที่อาจารย์เป็นห่วงเรื่อง อ่ากฎระเบียบภาคการเงินการลงทุนเรื่องของการเนรเทศ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องไอ้ปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องสงครามเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าทำขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ย สงบขึ้น อาจจะคุยกันเจรจามากขึ้นเพราะว่า เพราะว่าทรัมป์เขาอาจจะไม่สนับสนุนยูเครนเหมือนเดิม มันก็จะบีบให้ยูเครนต้องเจรจากับรัสเซีย
อืม
และรัสเซียก็ก็อยากจะเจรจาอยู่แล้ว ถ้าเขาได้ดินแดนในสิ่งที่เขาอยากได้ไปแล้วนะ เขาก็ตอนนี้เขาก็มีปัญหาภายในเยอะรัสเซีย นะยูเครนเนี่ยถ้าไม่มีสหรัฐช่วยเนี่ย ก็คงจะสู้กับรัสเซียลำบาก ในขณะที่ปัญหาในตะวันออกกลางโดยเฉพาะบทบาทต่ออิสราเอลเนี่ย
ค่ะ
คงจะเหมือนรัฐบาลโจไบเดน ฉะนั้นสงครามในตะวันออกกลางและความขัดแย้งเนี่ยจะไม่จบง่ายๆ แต่มันจะมีพัฒนาการที่ซับซ้อนมากขึ้น เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเป็นพลวัต ซึ่งเราก็ต้องติดตามให้ใกล้ชิด แต่ผลที่มันมีต่อราคาน้ำมันหรือราคาพลังงานเนี่ยน้อย นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย การผลิต supply อุปทานของพลังงานโดยเฉพาะพวกพลังงานฟอสซิลเนี่ย มันยังมีเกินอยู่ เมื่อเทียบกับ
ค่ะ
demand เนี่ยเทียบกับความต้องการอุปสงค์เนี่ย มันมันยังมันยังสามารถรองรับได้และอุปสงค์เนี่ยมันลดลงมากที่สุดคือในประเทศจีนถูกไหมฮะ เพราะจีนยังเจอปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวอยู่ จีนเขาก็จะตั้งตั้งเป้าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยอยู่ที่ปีนี้ต้องการให้ขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ
ค่ะอาจารย์
แต่ไม่รู้จะทำได้หรือไม่แต่จีนเขาก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อะ
อืม
ใช้เม็ดเงินจำนวนมากเลยนะครับ
ออกมาเรื่อยๆค่ะอาจารย์สุดท้ายค่ะอาจารย์ขอคำแนะนำสำหรับนักลงทุนหน่อยค่ะเรื่องการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนที่จะตอบสนองต่อนโยบายของทรัมป์ในช่วงแรก
ก็เก็บเงินสดไว้ก่อน
<laughs>
นะเก็บเงินสดไว้รอจังหวะที่ตลาดตลาดมันปรับฐานครั้งใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ลงทุนเลยนะคือเราก็ดูดูจังหวะ
อืม
คือสิ่งสำคัญคือเราต้องศึกษาให้ละเอียดนะก่อนที่จะใส่เม็ดเงินไปลงทุนอะไร นะฮะ คือถ้าท่านท่านเป็นนักลงทุนแบบเก็งกำไรเนี่ย ก็อาจจะต้องเข้าเร็วออกเร็วอ่ะเพราะตลาดมันจะผันผวนมาก
อืม
ครับ
อืมได้ค่ะอาจารย์
ตลาดมันจะผันผวนมาก ครับ
ได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ